สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็จะมาแลกเปลี่ยนนะครับ การลง driver สายโปรแกรมนะครับผม เมื่อเพื่อนๆได้สายโปรแกรมไปแล้วก็ลิงก์ driver ไปนะครับ ก็โหลดนะครับ ก็จะได้ตัวนี้นะครับ โฟลเดอร์ชื่อว่า ยู เอส บี นะครับผม ให้เพื่อนๆเสียบสายโปรแกรมนะครับ เข้าไปที่คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของท่านนะครับผม ลืมแจ้งไปนะครับว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เป็นเวอร์ชัน Windows สิบเอ็ด นะครับ Windows สิบเอ็ด เราก็จะมาดูว่ามันใช้งานได้ไหมนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ install นะครับ ให้เพื่อนๆรอสักพักนะครับ จนมันขึ้นว่า driver install success ก็ถือว่าโอเคนะครับ คอมพิวเตอร์กับสายโปรแกรมนั้นรู้จักกันเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เราปิดนะครับ แล้วก็มาเช็คที่ manage นะครับ Device Manager นะครับ ตรงพอร์ตนะครับผมก็จะขึ้นเป็น ยู เอส บี Serial CH-340 นะครับ ตอนนี้ก็พร้อมใช้งานนะครับ จบการแลกเปลี่ยนเรื่องของการลง driver นะครับ ขอบคุณครับ